สวัสดีครับ วันนี้เรามาแกะใบตัด SUMO SUPER CUT นะครับ ตัวสีเขียว ลังนี้นะ ดูว่าของแท้ข้างในจะเป็นยังไงนะครับ ลังแต่ละลังนะครับก็จะมี serial เหมือนเดิมหนึ่งลัง 400 ใบครับข้างในมี 8 กล่อง จะเป็นแนวสี่เหลี่ยมผืนผ้านะ มาดูกันเลยว่าข้างในจะเป็นยังไงนะครับ ออกไป แกะแสงดีครับ ข้างในของ SUPER CUT จะเป็นกล่องพลาสติกนะ ก็จะเป็นแบบนี้เรียงกันทั้งหมด 8 กล่องกล่องวงกลม เขียนข้างบนว่า SUPER CUT นะครับ แบบนี้นะจะเป็นของแท้นะ ข้างหน้าก็จะเป็นอย่างนี้ ยังไม่มีการอัปเกรดอะไรใด ๆ นะครับ เปิดมาข้างในก็จะมีแพ็ค แบบนี้นะครับ5แพ็ค แบบนี้ ใบก็สีเขียวแบบนี้ สวยสดงดงาม ตัดคมตัดเรียบดีไม่มีรอยไหม้นะครับ ของแท้ต้องเป็นแบบนี้ฝากร้านไปด้วยนะครับ